โอ้ดวงดาวดูแสงนั้นพราวพราว เด่นลอยกว้างกลางฟากฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้ ข่มให้แสงเดือนเลือนไป เจ้าทำไมข่มดวงเดือน หยิ่งทะนงหรือถือว่าทรงศักดิ์ ข้าไม่รักดาวกว่ารักเดือน ดาวระยิบพริบตาเหมือน ดังจะเย้ยว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว เมื่อไรหนอจันทร์จะงาม ข้าคอยเพราะความโศกเศร้า ข้าครวญถึงคราว คราวเมื่อสองเรารักเฝ้าพนอต่อกัน ชื่นหทัยจะเปรียบรักใดชื่น สุดจะฝืนยามค่ำคืนนั้น จันทร์เฉิดฉายคล้ายสวรรค์ โอ้คืนนั้นยังจำมั่นว่าแจ่มจันทร์เป็นพยาน